รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ ว้าย มันท่านเศร้าว่าท่านเลิกเดี๋ยวนี้แม่งอันนี้ ตอมบึ้นๆอยู่นี่พี่น้องอุ้ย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  แตนเหลืองครับ แตนนอนเว้นครับพี่น้อง อยู่น้ำใหม่นี่แหละครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับการขุดสระจิ๋วครับขนาดเล็กงบประมาณหนึ่งหมื่นครับ ก็จัดให้ครับผมทีมงานของเราครับ ไม่ใช่ว่างานใหญ่ๆอย่างเดียวครับ อืม ราคาหนึ่งหมื่นไปได้ครับไปได้ ขอให้ไม่ไกลเกินไปครับไม่ไกลเกินไป อยู่ติดต่อเนื่องกันนะครับในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ หมู่บ้านก็ทำอยู่ฟากทางตรงนี้ครับ หนึ่งหมื่นบาทก็ มาลงตรงนี้ต่อครับ บ่อนี้เสร็จก็จะย้ายไป น่าจะย้ายกลับไปที่เดิมครับ อืม ย้ายกลับไปที่เมื่อวานนี้ครับ ดูก่อนครับ เห็นเขาบอกว่าอยาก อยากทำครับ
สวัสดีกันอีกคลิปค่ะ ตอน เช้าสายๆค่ะ มาดูท่านสารวัตรทำงานค่ะ นี่ก็เป็นคลองค่ะคลองข้างๆที่เราขุดค่ะ เป็นตะยางใดบ่จื่นแท้ โอ้โหดู ตม ขุดเมื่อวานตอนค่ำค่ะนี่ จะเสร็จแล้วค่ะ ดินพังค่ะพี่น้องมันน้ำออกบ่อค่ะ ต้นไม้ คุณแม่ให้เอาลงค่ะ เพราะเป็นหม่องอยู่ของปลาค่ะ สารวัตรกำลังจะปิดปากบ่อค่ะแล้วก็ตกแต่งภูมิทัศน์ค่ะ รอบๆขอบมันนี่ค่ะ เขาก็เขียวงามๆค่ะพี่น้อง พากันเตรียมเอารถออกแล้วค่ะคุณซุปเปอร์ยาวไปแล้วค่ะครับหัว ขับสิบล้อไปแล้วคุณค่ะ ไปขั้นคู่ออกไปค่ะ รถน้ำมันค่ะ รถเสียพ่อนค่ะ นายหนา งานบ่อนี้แล้วก็ย้ายไปหน้างานใหม่ค่ะ เมื่อคืนนอนในรถค่ะพี่น้อง แว่นกับซุปเปอร์ยาวนอนในรถเนี่ยค่ะ ตอนหัวค่ำก็ร้อนๆค่ะ ช่วงดึก ช่วงดึกขึ้นมากอะอากาศโอเคค่ะ เย็นสบายค่ะ ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยหนาวปานใดค่ะ ช่วงนี้ อากาศกำลังดี คลิปนี้ สารวัตรกำลังจะปิดปากบ่อตกแต่ง ขอบสระ ซุปเปอร์ยาวบอกว่าฟ้าวรถออกมาอาจสิไปเข้าห้องน้ำมันว่าจะสิได้เอารถออกไปให้เราค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดี พี่น้องที่รับชมทุกคนค่ะ เอารถออกไปให้เล่าไปเข้าห้องน้ำกันค่ะซุปเปอร์ยาว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องขับ รถเลาะ คันคูออกไปรอเจ้าสานีข้างนอกค่ะ ทาสันทาท่านสารวัตรข้างนอกค่ะ ใครเนี่ยมีหม่องเลี้ยวค่ะ มีไหหน้าไหหนึ่งบ่ดำหน้าค่ะ กำลังเดินมาแล้วค่ะ เตรียมย้ายค่ะ หน้างานใหม่ค่ะ ขนเสบียงมาไว้รถ หน้าหนาค่ะ <laughs> กระติกน้ำ แล้วก็เอารถขึ้นค่ะ เอาร่มขึ้นค่ะพี่น้อง ได้พอประมาณแล้ว แต่โอเคแล้วค่ะ เอาแขนขึ้น เรียบร้อยค่ะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งอยู่นำไฮ่นา บุ้งอยู่งานนา ผักบุ้งสาย เตรียมย้ายไปหน้างานใหม่แล้ว สามหนุ่มค่ะ สามหนุ่ม ใครติดต่องานทางนี้มีแต่หนุ่มรอๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปติดต่องานทางนี้เด้อเจอแต่หนุ่มรอๆเด้อค่ะ สามหนุ่มเด้อพี่น้อง ยังโสดค่ะ ยังโสด <laughs> โสดตลอดปี โสดแต่ยามเมียบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ โสดแต่ยามเมียบ่มา บ่โสดแต่ยามข่อยมาเก็บเงินละ <laughs>
ฮิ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 
อ้าวมันเป็นหยัง
พอใจหลาย
เอ้า
ได้ฮิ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 
<laughs> ก็พอใจแล้วเนาะ อีผัวให้หยอกเนาะ <laughs> มีคนให้หยอกก็ดีปานนี้ตั่ว สิเอาอิหยังมากมาย
จะเอามากมายอะไรกันนักหนา